Lateral raise เล่นยังไง มา let's get started หนึ่ง จับด้ามจับด้วยการจับแบบไม่เต็มมือ เพื่อให้ forearm เข้ามาช่วยให้ได้น้อยที่สุด จะได้โดนไหล่มากขึ้น สอง อย่ายักไหล่ขึ้น สาม ล็อกสะบักและหลังตรง สี่ เอนตัวไปด้านหน้านิดหนึ่ง เพราะเวลาเราทำตัวตรง ตอนเราใกล้หมดแรง คนส่วนมากจะเผลอยักไหล่ขึ้นระหว่าง rep จึงควรเอนตัวลง เพื่อทำให้การเผลอยักไหล่ทำได้ยากขึ้น ห้า งอเข่าลงนิดหนึ่งเพื่อเพิ่มความมั่นคงของร่างกาย หก ไม่ล็อกศอกด้วยการงอศอกนิดหนึ่งทำอย่างนี้เพราะเวลาล็อกศอกบางครั้งจะทำให้เรารู้สึกปวดข้อศอกได้ และงอตามที่ถนัดแต่ไม่งอจนแขนทำมุม เก้าสิบ องศา เจ็ด จัดมุมไหล่ด้วยการดันแขนอย่างนี้ทั้งสองข้างไปด้านหน้าสัก สามสิบ องศา คือมุมที่ถูกต้องเพราะอาจรู้สึกปวดไหล่ได้ถ้าไม่จัดมุมไหล่ไปด้านหน้า แปด ไม่เหวี่ยงตัวมากเกินไป เก้า ไม่งอเข่าลงเพิ่มจากเดิมเพื่อเพิ่มความง่ายระหว่าง rep สิบ ไม่ชี้แขนขึ้นอย่างนี้ ให้ล็อกข้อมือไว้ให้ต่ำกว่าศอก แค่นี้คุณก็รู้แล้วว่า